สวัสดีครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมพบกันอีกแล้วนะครับ กับวิศวะต้นไม้นะครับกับผมแอดมินอุ้ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดู ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ วันนี้กะว่าจะชำเห็นเขาขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับ จริงๆแล้วก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละปลูกไว้หน้าบ้านปลูกปล่อยเซอร์เลย นะครับ แต่ก่อนก็ เป็นต้นไม้ที่มีราคาสูงเนาะใบหนึ่งก็สามสี่ร้อยห้าร้อยนู่นนะนะครับ แต่ก็สวยจริงๆนะครับ เป็นต้นไม้สายพันธุ์ พลู นะครับ ถ้าใครเคยเห็นพลูลงยาบ้านเรา ก็จะเป็นแบบนั้นเลย จริงๆแล้วพลูลงยาก็สวยนะ นะครับ แต่พันธุ์นี้ จะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสวิตช์กล้องให้ดูนะ พามาดูเลย นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นพลูลงยาเหมือนกันนะครับ แต่ชื่อเขาจะเป็นพลูลงยาเอกวาดอร์ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เราเห็นนะเขาจะเขียวปึ๊ดเลย อย่างที่เราเห็นนะ นี่เห็นไหมครับ เขาจะเขียว จริงๆแล้วเขาไม่ได้เขียวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าทำไมถึงชื่อพลูลงยา เพราะว่ามันจะมีสี ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นสีเอ่อ เป็นสีชมพูแซมๆนะครับ ถ้าใครเคยเห็นเนื้อวากิว นะครับ ลองไป search หาดูได้ ลายเขาจะเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็จะเป็นสีชมพู นะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้เนี่ยเนี่ยจะมี เห็นไหมครับ จะมีแบบนี้ แต่ลายเขาจะละเอียดอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างทุกเส้นกระดูกใบมันจะเชื่อมต่อกันหมด นะครับ แล้วก็จะเป็นสีชมพู อันนี้ก็คือ ไม่ได้ให้ปุ๋ยแล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยๆนะครับ พอไปชำเดี๋ยวก็จะแบบ กลับมานะครับ ให้ปุ๋ยให้อะไรสมบูรณ์ ครบมันก็จะมานะครับ อันนี้โหเยอะมาก นะครับ เยอะมากเลยอ่าเดี๋ยวนี้ผมจะพามาตัดชำ อ่า วิธีการอธิบายก่อนผมติดติดไมค์ก่อนแป๊บนึง นี่ ดูนะครับ พลูลงยาเนี่ยเขาก็จะมีถ้าดูที่ก้านเนี่ยเขาจะมีรากรากค่อนข้างแข็งนะครับน่ารักจ้ะ นี่อย่างที่มือผมเห็นอยู่ ก็ตัดนะครับ แล้วก็ เอาไปชำ บางคนอาจจะตัดแต่ก่อนเนี่ยคือ เอ่อถ้าต้องการทำจำนวนก็หนึ่งใบหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นเลย นะครับหนึ่งใบหนึ่งต้นเลย แต่ ยุคนี้ก็คือต้องสวยนะครับ เอาขึ้นหลักเนี่ยจะสวยมากเหมือนพลูลงยาเลย เอาไปประดับโต๊ะทำงานแล้วก็ใบเขาเนี่ยจะแข็ง นะครับเนี่ยใบจะแข็ง เนี่ยอันนี้ผมเลี้ยงเนี่ยข้างบนเนี่ยคือแดดเลยนะครับเนี่ยลงมาตรงๆเลยตอนเที่ยง ก็ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหายิ่งถ้าเกิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรสีเขาออกเนี่ยคือแบบสวยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะตัดสักสองสามใบ หมายถึงการตัดต่อหนึ่งกระถางนะครับ แล้วก็เอาไปชำไว้ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ตัดช่วงนี้แล้วก็ไปจิ้มเลย วัสดุปลูกก็เป็นวัสดุปกติเลยเป็นพีทมอสอะไร ปกติใส่ขุยมะพร้าวใส่ อ่าอะไรที่มันเป็นมีความละเอียดนิดนึงเพราะว่า หมายถึง บางคนอาจจะใช้มะพร้าวสับที่เป็นมะพร้าวสับหยาบอย่างเงี้ยมันก็จะหยาบไปสำหรับไม้กระถางเล็กนะ อย่างเงี้ยอันนี้ผมจะเอาไว้ทำไม้ที่มันแบบใหญ่ๆเนาะ อย่างเช่นพวกบอนเนี่ยก็จะใช้ไม้ใหญ่ Electric Blue Gecko นะครับเนี่ย ต้นอันนี้ก็สวยนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยว ผมจะไปอินเสิร์ตการชำให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดน้องก่อน อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเนื่องจากว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับที่ ตัดไว้ตอนนี้ผมแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นนะ อันนี้กำลังแช่อยู่นะครับอ่าก็วิธีการเดี๋ยวผมจะเอา วัสดุปลูกเนี่ย อ่าใส่ในนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นถาดใหญ่แล้วก็เอาจิ้ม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 หลังจากนั้นก็จะค่อยเอ่อเอาไอ้เจ้าพลูลงยาเนี่ยเอกวาดอร์เนี่ยวางวางวางแล้วก็เอาฝาพลาสติกปิดไว้นะครับเป็นการอบนะ หลังจากที่รากเขายาวแล้วเนี่ยก็จะดึงเอามาใส่แยกกระถางอีกทีหนึ่งนะครับผมจะใช้วิธีนี้เพื่อลดเวลาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วัสดุปลูกที่ผมใช้มีอะไรนะครับง่ายๆมะพร้าวสับจะยังไม่ใช้เพราะว่ามันค่อนข้าง เอ่อ เล็กนะครับ ผมก็จะใช้พีทมอส พีทมอสนี่แหละ วางเลย เต็มถาดก็หนาประมาณไม่ต้องเต็มมากนะครับก็สักประมาณสองเซน พอรดน้ำลงไปแล้วเขาจะยุบอีกสักหน่อย บางคนอาจจะใช้เพอร์ไลท์ช่วย <coughs> นะครับ ไม่งั้นก็เปลืองวัสดุปลูก นะครับ ก็พีทมอส ขยี้ขยี้ก่อนนะครับอย่าให้เป็นก้อน นี่ นะ บรรยากาศร้อนมากนะครับก็พยายาม ดูแลต้นไม้ดีๆนะครับรดน้ำ วันละสองเวลา เพราะว่าเหี่ยวถ้าไม่รดเหี่ยวเลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ผมจะหยิบมาทีละก้านแล้วก็จิ้มไปเลย ลักษณะนี้ จิ้มลงไปเลยนะครับเพราะว่ารากเขาเนี่ย ก็จะจุ่มลงไปในดินอยู่แล้ว ปักง่ายๆเลย นะครับ ถ้าใครอยาก สนใจต้นไม้นะครับก็ไปดูใน แผงผมได้ที่ แอปส้มนะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย นะครับเป็น branding ของวิศวะต้นไม้เลยนะครับ Facebook เหมือนกัน YouTube เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจัดก็ต้อง ไปที่นู่นเลยแอปส้ม เป็นร้านอย่างเป็นทางการนะครับ อึ๊บนี่ น่าจะเอาประมาณนี้พอ เป็นสิบต้นแล้วมั้ง นะครับ ปัดดินออกหน่อยนะครับไม่งั้นเน่า ให้เขา มีสังเคราะห์แสงสักหน่อย เสร็จแล้วคำถามคือระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะ ปลูกโอ้โหปลูกอย่างกับมัน ก็ make sure ก็ประมาณสามอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งนะครับ จัดได้เลยคือดึงขึ้นมามีรากแน่นอน โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ โรยเพิ่มอีกสักหน่อย นี่ นะครับผม โอเค หลังจากนั้นทำยังไง จริงๆแล้วมีเหลืออีกนะครับแต่นี้เดี๋ยวผมจะใช้วัสดุปลูกเอ่อ เข้าเป็นกระถางแล้วกันนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยซะหน่อย ปุ๋ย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  ต่อ เทอร์โมโค้ดนะครับ ไม่ใช่สิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับสิบสาม สิบสาม สามก็ได้ โรยเยอะแค่ไหนก็ประมาณนี้เพราะว่าปลูกเสร็จก็พวกนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ ใช้ต่อดินเอามาใช้ต่อได้นะครับแต่ก็จะเยอะเกินไป โอเค เอาคืน เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำมา น้ำมา เราอาจจะเอาน้ำยาเร่งรากมาก็ได้นะครับหรือว่าน้ำเปล่าปกติก็ได้ แล้วแต่สะดวกแต่น้ำยาเร่งรากก็จะเปลืองสักหน่อย นะครับ นี่ผมใช้น้ำเปล่า ผมว่าผมต้องใช้แก้วแป๊บนึงนะ โอเค ไม่งั้นมันจะถังแรงเกินไปดินกระจุย อุตส่าห์เรียง ถาดทึบนะครับ อ่าถาดก้นทึบนะ อบไว้ยังไงใบก็ไม่เสียหรือว่าเสียก็มีโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็ โดยส่วนมากไอ้เจ้า พลูลงยาเนี่ยใบเขาจะแข็งแรงอยู่แล้วแข็งแกร่ง นะครับก็ไม่ต้องกลัว อย่างที่บอกตัวที่ผมตัดมานี่คือกลางแดดเลย แดดเที่ยงโดนเต็มเต็ม นะ ก็โรยน้ำให้เสร็จนะครับ ให้ชุ่มๆ ไม่ต้องให้มันแฉะเหลวนะ เราดู ปริมาณดีๆ คราวนี้ผมก็จะเอา ฝาพลาสติกใส มาครอบ นะครับผม อืม นี่ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ครอบไปเลย เอาไว้ในร่มลำไรโอ้ยเรียบร้อยไมโครโฟนผม หล่นน้ำเลยแป๊บหนึ่งนะ พึ่งพึ่งไมโครโฟนให้พ่อหน่อย นี่นะครับก็ อบไว้ ก็ปิด ผมใช้ฝาแบบนี้นะ อันละร้อยนะครับซื้อทำร้าน ก็แพงอยู่ ครับเอาไว้อบไม้แบบนี้นะครับแล้วก็ รอ หนึ่งเดือน นะครับน้องก็จะออกมาเฉิดฉายนะครับโอเคครับผม